จะหกหกเอง
นั่งลงที่นั่งลง
Happy
อันนี้หกเจ็ด
เดย่าเร็วๆ
birthday to you Happy
Happy birthday
ไม่หกเจ็ดพ่อ
birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday
หกสิบแปด
you
Happy
Happy birthday
สิบหก
birthday to you
to
เหรอ
ทำไม
you
ร้องสิ Happy
เอา
Happy
เอา
birthday
birthday
อีกปีหนึ่ง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาให้ย่าเป่าเงาเป่าเค้กเหรอ
อ๋อ
เอ
เงา
เอาอวยพรย่าเร็วๆ
๊
ขอให้ย่าอะไร
ไม่ ไม่ขอคน
ขอให้ย่าสุขภาพแข็งแรงนะครับอาชีพอาชีพอวยพรเอาให้ยายยายไหลอวยพร
ไม่ใช่คนแรก
เปิดไฟเลยเปิดไฟหน่อย
เร็ว
ขอให้ย่าฝันเห็นเลขถูกเลขบ่อยๆ
ขอให้คุณยายติ๋มสุขภาพแข็งแรง
ได้พ่อซื้อต่อถูกบ่อยๆ
มีร่ำรวยร่ำรวย เอาเอาเราให้ย่าย่าถือถ่ายรูปเนี่ยพ่อถ่ายรูปให้ย่าหน่อย
อืม
หกสิบหกปี บวกอีกปีนึง
ไหน
อืม
หันออกมาแม่
เอาเอา
เบา